สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนามาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากในงวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ ก็เข้าไปที่ 4554 นะครับ เป็นงวดที่ 2 ติดแล้วนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปที่ 7557 นะครับ เลขวิ่งก็เข้าทั้ง 2 ตัวนะครับ 4 กับ 5 มาด้วยกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ เลขพี่น้องมาบ่อยนะครับลาวพัฒนา ไปดูผลลาวพัฒนากันก่อนนะครับ ลาวพัฒนาบนออกไปที่ 488 นะครับ บน 2 ตัว 88 ล่าง 54 นะครับ 6 ตัว 67 54 88 นะครับ ของอาจารย์คนบ้านสวนก็เข้าไปที่วิ่ง 4 กับ 5 นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ จับคู่ 40 41 45 49 นะครับ จับคู่เข้า 4554 นะครับ เลขวิ่งก็เข้าทั้ง 2 ตัวนะครับ 4 กับ 5 มาด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับปังมากนะครับของอาจารย์คนบ้านสวน ของแอดภูมินะครับ ของแอดภูมิก็เข้าไปที่เลขเด่นนะครับ 8 จับคู่ 89 นะครับ เฉียดอีกแล้วครับ จับคู่ไม่เข้าครับ ของแอดภูมินะครับ เข้าแต่เลขเด่นนะครับ แต่ก็อย่าเผลอนะครับของแอดภูมินี่ พอหลุดมา 2-3 งวดก็จะกลับมาเข้านะครับ เคยเข้าทั้งบนทั้งล่างมา2 งวดติดแล้วนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ไปดูในงวดใหม่นะครับ งวดของวันที่ 18 กันเลยนะครับ ในงวดของวันที่ 18 นะครับ ของอาจารย์คนบ้านสวน ของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ ให้วิ่งไปที่ 4 กับ 5 นะครับ จับคู่ 41 42 48 49 นะครับ 52 56 57 59 นะครับสำหรับแนวทางในวันที่ 18 นะครับ ของอาจารย์คนบ้านสวน ไปดูของแอดภูมินะครับ แอดภูมิให้ไปที่ 501 นะครับ เลขเด่นนะครับ จับคู่ 15 10 50 นะครับ 11 12 92 นะครับ งวดนี้ให้มา 6 คู่นะครับ งวดนี้ขอให้เข้าขอให้ปังนะครับ ทั้งสองอาจารย์นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ สถิติของอาจารย์คนบ้านสวนในอาทิตย์ที่ผ่านมา มี 3 งวดก็เข้า 2 งวดนะครับ ถือว่าผ่านน่าติดตามนะครับ 2 งวดหลุด 1 งวดนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับของทุกอาจารย์ ไม่ว่าจะดังมาจากไหนนะครับ แต่สถิติย้อนหลังไปของอาจารย์คนบ้านสวนนะครับ ก็เข้ามาอย่างนี้ตลอดนะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แนวทางในวันหวยลาวพัฒนาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ